สบายดีพี่น้อง กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ กะโอกาสนี่หายากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ ณ ที่ตอนนี้บ่าวลีก็ได้มาอยู่ที่เฮือนของพ่อเฒ่าศีด ก็คือเฮือนของน้องเม็กนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าเฮาหาโอกาสมาแต่โดนน่ะ มันมาบ่ได้เนาะ ฝนตกแฮงอะนะ เฮาจะมาติดนี่โซล่าเซลล์เนาะพี่น้องเนาะ ให้กับครอบครัวของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็อยู่มืดมาโดนมื้อเติบ ความจริงเฮาก็อยากมาแต่โดน แต่ว่ามันก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันฝนตกอะนะ มื้อนี้เฮามารถเฮาก็ปะอยู่เทิงพุ้นน่ะ ลงมาบ่ได้เนาะ เฮาก็ย่างลงมาแล้วก็ให้น้องเม็กน้องหยังไปเอาเครื่องช่วยเนาะ มีหลายคนไปช่วยกัน ก็ตอนนี้เฮาก็กำลังจะต่อไฟเนาะพี่น้องเนาะ น้องเม็กไปทางใด ยังบ่มาเทื่อเนาะ มานะ สบายดีบ่แน่น้องเม็ก
มาพี่ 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 มานั่งอยู่พี้
อันนั้นเด้ แนมเด้
นั่งลง นั่งลง
ฮะ ไปเฮียน เอาไปเฮียนเนาะ ไปเข้าโรงเฮียน เอา ก็เดี๋ยวตอนนี้ยังบ่เข้าเทื่อแม่น
ไปอยู่นำพ่อน้าเขาติ
เออ ไปอยู่นำพี่น้องพุ้นน่ะ แม่เด้
แม่ไปไส
บ่ฮู้ เออ ก็เว้าภาษาลาว เฮียนเว้าภาษาลาว <laughs> พ่อก็บ่ฮู้ จักหน่อยไปซอกเขาเจ้ามานะ นี่อาจจะมาติดโซลาร์เซลล์นี่ให้ เป็นแนวมืดอะ แต่ละมื้อ มืดเนาะ ไปซอกกันนะ อาจจะติดนี่ให้นะ
ไปซอกพ่อกับแม่เนอะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮาลงมือติดโซลาร์เซลล์ให้กับครอบครัวเพิ่นเนาะ เฮาก็ต่อได้น้อยหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าเฮาถ่านะ แม่น้องอาทิตย์เนาะ อยู่รถพุ้นน่ะ อันน่ะ มาจับกล้องให้เนาะ โอเค เฮาลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อันไหนโอ้ โอ้ มันปากกะยัดตายแตกอยู่ แม็ก แม่จะยอสอก
แม็กเอาซอกอะแม็ก เนี่ย ในอุจูรกี่กุยอนนะหนึ่งอันไหน
ยอลาตายันหมด ตายันเอาเสื่อง ตายันมือนี่หนกติ
ไม่มาเลย สบายดี สบายดี
ไปหยังมา
ไปหยัง
ฮะ
ไปหยัง
เดี๋ยวล่ะ
ไปละ
ไปละ เพิ่นว่าไปหลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แน่ ติดนี่ เพื่อ
เปลือ เปลือ
มือ แม่นนะพี่น้องเนาะ ภาษาเพิ่นว่าเปลือนั่นน่ะ นี่เฮาก็ฮู้น้อยหนึ่ง
ต้องอีกเปลือกันนี่ ไปละ
โอเคเนาะ เฮาไปติดตัวนี้ก่อนเลย
นี่ไหมอะ ต่อกันโอ้
เบิ่งสายไฟก่อนนะพี่น้องเนาะ
Yat mai na et ron mai et ron mai na na kin lo tam ti.
โอ้คุณเด้อ แล้วก็เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง เปิดเอา ลองเบิ่ง
กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะถือว่าฮ้อนพอสมควรเลย แต่ว่ามันเสียทีวันนี้พี่น้อง ตอนที่เฮากำลังติดตั้งอันมันเกิดอุบัติเหตุเนาะ มันแตกอะนะ เฮาตอกเหล็กแล้วมันแตกนะ กะมื้อหน้าเฮาจะเอารถจักรมาเนาะ มีโอกาสมาก็จะมาเปลี่ยนให้ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะทดลองเปิดเนาะ อันนี้เป็นดอกเฮือนครัวเนาะ
เฮือนไฟเฮือนไหน
แล้วก็ตัวนี้เป็นดอกเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเบิ่งสถานะตัวควบคุมไฟนะ ก็คือกำลังสากแบตเตอรี่เนาะ นี่ มันจะขึ้นเอาพลังงานจากโซลาร์เซลล์เข้ามาหม้อไฟเนาะ นี่ หม้อไฟเฮาปานนี้นะ ก็โอเคเนาะ เฮาจะเอิ้นน้องเม็กมาสอนให้น้องเม็กเปิดไฟ เม็กมาพี้เม็ก
เม็ก
อันนี้ไฟเฮือนใหญ่เนอะ ไฟเฮือนใหญ่ตัวนี้เฮาปิดก็ปิดตัวนี้ อันนี้ไฟเฮือนครัวปิดก็ปิดตัวนี้
เปิดก็ขึ้น
เวลาเปิดก็ ตัวนี้เฮือนใหญ่เนาะ ตัวนี้เนาะ อันนี้เฮือนครัว
ปิดเปิดเบิ่ง
ลองเบิ่ง บ่เป็นหยัง ปิด โอเคเนาะ สำเร็จ ดีใจบ่ ดีใจเนาะ เบิ่ง อันน่ะ พ่อเฒ่าซีดอยู่เลย ใส่อันนั้นดู แม่เฒ่าดู เหยียบมือกัน สบายดีพ่อเฒ่า เม็กสบายดี อันนั้น อันใส่หูคือบ่ใส่
ปะ
ปะ บ่ใส่
เปิดบ่แฮง
บ่แฮง บ่สร้างที่มันมีบ่อนเล็งเสียงเนาะ เม็กเอามาเบิ่งไป
ເຮັດແທ້ມັນແຮງ ຜູ້ນີ້ຊັກຜ້າໄປເອົາ ເປີດແບງຈັບ
ນະ. ອໍ ໄດ້ຍິນວ່າຊື້ແບ ເງິນເຮົາຊື້ແບ.
ຊື້ແລ້ວ.
ມຸນອວນເດ້ ຊື້ສັງແບອະ ແມ່ສັງແບ.
ເລັງບ່ອນນີ້ ໂອ້ ເຖົ້າເດ້ ມັນມີບ່ອນເລັງນີ້ ເລັງສຽງນີ້.
ຊັກ ຊັກ ຊັກແລ້ວ ຊັກປະ
ເລັງສຽງນີ້ ເອົາຂຶ້ນເທິງໆນີ້
ມວຍໂຕ ປາໂຕ
ເວລາຜ່ອນ ຜ່ອນນີ້
ນະ ມາເຖົ້າ
ນີ້ໆໆ ເອົາເລື່ອນຂຶ້ນເທິງໆນີ້ນະ.
ແບອັນນີ້ ນີ້ ເອົາມວຍປານ
ເປີດກໍລົງມາລຸ່ມນີ້.
ມັນກໍນີ້ລະຈະເວັນມີໝວຍ
ລອງໃສ່ເບິ່ງດູ ໄດ້ຍິນບໍ່?
ໂຕມາ ໂຕຕະໂລ
ເປີດແລ້ວ ເປີດແລ້ວ ໃສ່ເລີຍ
ແຮງແລ້ວ
ໃສ່ເບິ່ງ ໄດ້ຍິນບໍ່?
ເອົາ
ໃສ່ດີໆ ໂອ້
ນີ້ເບອັນໂຕແມ່ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງນີ້
ໄດ້ຍິນນະ?
ຮ້ອນໂພດເລີຍ ຮ້ອນ.
ລອງໃສ່ເບິ່ງ ລອງໃສ່ເບິ່ງ.
ໄດ້ແລ້ວ ຄືເປະ ກໍຈະເປະ
ເບິ່ງ ອະນຸຍາດນະພໍ່ເຖົ້ານະ ເຮັດຈັກເກີ ເບິ່ງ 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 ປ່ອຍເບິ່ງ ເຮັດອັນນີ້ ອະນຸຍາດນະ ອະນຸຍາດນະພໍ່ເຖົ້ານະ. ນີ້ ໂຍມ ໂຍມ
ອັນນີ້ ນີ້ແອ ນັກຟັກດາເມຍ ນີ້ແອ
ແນ່ ໃສ່ຈະນີ້ ໂອ້ ເປັນอะไร ໄດ້ຍິນນະ? ໄດ້ຍິນບໍ່ໄດ້ຍິນ?
ໜຶ່ງໄປໜຶ່ງ ຄຸນ ຄຸນ
ບໍ່ໄດ້ຍິນ. ເອົາແລ້ວ
ບໍ່ດັງ
ບໍ່ດັງ. ເອົາເປີດເອົາ ປິດເອົາເບິ່ງ
ເຫັນບໍ່ດັງ.
ເບິ່ງ ໄດ້ຍິນນະ?
ແມ່
ແມ່
ເປີດອີກ ຈັດ ຈັດ ຈັດໂລດ.
ນີ້
ເປັນอะไร ເປັນอะไร ພໍ່ເຖົ້າ ລູກປາກໄດ້ຍິນນະດຽວນີ້ ຍິນ.
ເອົາມືລົງ ເອົາມືລົງ ເອົາມືລົງ.
ໃສ່ນັ້ນນີ້ ໂອ້ ມັນຈຶ່ງໄດ້ຍິນເອົາເນີ.
ໃສ່ຕະຫຼອດເວລາ
ເສຍຕະຫຼອດ ປະຈູຕິ ນີ້ຈັບກໍໝົດ.
ກໍຕ້ອງເປັນ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ອອກບໍ່ຕົກແລ້ວນີ້
ແຮງນີ້
ລາວບໍ່ເຄີຍເນາະ.
ລາວບໍ່ເຄີຍ
ຄືອີກກໍເປັນແຮງ
ແຮງຈ້າງ ເປັນລົດເຕັມເມັດ.
ນີ້
ເປະ ເປະ ເປະໄປແລ້ວ ໂອ້ຍ ກໍເປັນແຮງ.
ກະມື້ນີ້ເຮົາມາຕິດໄຟໂຊລາເຊວໃຫ້ ເຮົາຢູ່ມືດເນາະ ແມ່ນນະແມ່ເຖົ້າ ຢູ່ມືດເນາະ ເມັກຢູ່ມືດແມ່ນນະ ແຕ່ລະເມື່ອ.
ແມ່ນ.
<laughs> ເຂົ້າຍັງໆຕິ ເຂົ້າກິນນະ ຍັງເນາະ ເຮົາມາ ໂອ້ ຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງຫຼາຍຢູ່ນີ້ນະຄັບ ປາໂທ້ ນີ້ ຫຼາຍເນາະ ເມັກ ອັນນ່າ ເຮືອນນະ ເກັບມ້ຽນເປັນລະບຽບໂອເນີ ຈະນີ້ມັນຮົກໂພດ ເນີ້ຍ ບ່ອນນອນນະ ເວລາເຮົາກາງ ເຮົາກາງດີໆ ເວລາຕື່ນນອນມາປຶບກໍມ້ຽນດີໆເລີຍ ຖ້າຊິມ້ຽນເນີ
ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງນີ້ໄວ້
ເຮັດຈັ່ງນີ້ເນີ້ຍ ເບິ່ງດູ ມາຍຸມາຍາຈັ່ງນັ້ນ ມັນບໍ່ງາມນີ້ນະ ນ້ອງຕ້ອງເຮັດເນີ ອະນາໄມ ແລ້ວກໍເກັບມ້ຽນເປັນລະບຽບ ໂອ້ ເຮືອນຊານເນີ.
ດີໃຈບໍ່ພໍ່ເຖົ້າໄດ້ໄຟນະ? ດີໃຈ. ແມ່ເຖົ້າດີໃຈອະ? ດີໃຈ. ແມ່ດີໃຈອະ? ແນມບໍ່ຢູ່ເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກະເປັນເງິນທີ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນສົ່ງມາແຕ່ດົນແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ທັນມາພໍ່ເຖົ້າ ເພາະວ່ານະ ຝົນຕົກເນາະ ເຮົາມາບໍ່ໄດ້ນະ ຝົນຕົກຫັ້ນນະ ມາບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ມາ. ມື້ນີ້ມາໄດ້ ຝົນບໍ່ຕົກສອງສາມມື້ເນາະ ເຮົາກໍມາກໍ ໂອ້ ທາງກໍຍັງເປື້ອນຢູ່ ກໍເຮົາກໍປະລົດຢູ່ເທິງພຸ້ນ ລົງມາບໍ່ໄດ້ <laughs> ບ້ານເຮົານະ ເນາະແມ່ງເນາະ ເປື້ອນເນາະ ມາລົດຈັກນີ້ ໂອ້ ລຳບາກເນາະ. <laughs> ກະນັ້ນແຫຼະ ອັນພໍ່ເຖົ້າຂອບໃຈເພິ່ນນະ.
ຂອບໃຈແມ່ ນີ້ ໂອ້ ຂອບໃຈເອື້ອຍນີ້ພໍ່ເຖົ້າ.
ເອີຍ
ນີ້ ຂອບໃຈເດີ.
ເອີຍ ແມ່ເຖົ້າຂອບໃຈເພິ່ນນະ. ແມ່ຂອບໃຈ ກໍຄືເງິນທີ່ເຮົາມາຕິດໂຊລາເຊວນີ້ເປັນເງິນຂອງນ້າຄິມຢູ່ທາງສະຫະລັດພຸ້ນແຫຼະ. ກະໂດຍການຕິດຕໍ່ເຮົາກໍຄືເອື້ອຍແອນນີ້ຢູ່ທາງປະເທດໄທ ເພິ່ນຕິດຕໍ່ແລ້ວກໍເພິ່ນສົ່ງເງິນມາ ແຕ່ເງິນກໍຄືເປັນເງິນຂອງນ້າຄິມຢູ່ທາງສະຫະລັດພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍສົງສານຄອບຄົວເຮົາ ເພິ່ນກໍເລີຍສົ່ງມານະ. ນະ ກໍຕໍ່ໄປກໍຊິບໍ່ມືດແລ້ວແຫຼະເນາະແມ່ງເນາະ. ເວລາຮຽນໜັງສືກໍຊິໄດ້ເປີດໄຟໃນຮຽນ ແຕ່ວ່າອັນແຕກຫັ້ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ ອ້າຍມາອາດຈະເອົາມາປ່ຽນໃຫ້ນະ ເພາະວ່າແຕ່ກີ້ອ້າຍມາແລ້ວອ້າຍເຮັດແຕກນະ ອ້າຍຫາກຈະເອົາມາປ່ຽນໃຫ້ ຖ້າໄດ້ມາກໍຊິມາຢູ່. <laughs> ກໍເບິ່ງເນາະ ຟ້າວມາປ່ຽນ ແຕ່ດຽວນີ້ກໍໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ຊິປ່ຽນໃຫ້ຢູ່ດອກເນາະ. ດີໃຈເນາະ.
ດີໃຈ.
ເອົາ ພະຊັ້ນເຮົາກັບກ່ອນເດີ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນຊິຕົກອີກ ແດດແຮງຈັ່ງນີ້ ມື້ໜຶ່ງຝົນຕົກອີກ. ພໍ່ເຖົ້າ ກັບກ່ອນເດີ. ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າເຮົາກໍໄດ້ຕິດຕັ້ງໂຊລາເຊວເນາະ ໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍລະ. ກໍນ້ອງເມກເນາະ ກໍເຮົາກໍຢາກມາແຕ່ດົນ ແຕ່ວ່າມັນມາບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍເລີຍວ່າໄດ້ເລື່ອນເວລາໄປດົນພໍສົມຄວນເລີຍ. ກໍຕອນນີ້ກໍຖືວ່າສຳເລັດເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ທາງນ້າຄິມຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ແລ້ວກໍທາງເອື້ອຍແອນນີ້ເນາະ ຢູ່ທາງປະເທດໄທ ທີ່ເພິ່ນນັ້ນຕິດຕໍ່ ແລ້ວກໍເພິ່ນເປັນຜູ້ປະສານງານມາຫາເຮົາເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ທັງສອງທ່ານຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນລ້ານເນາະ ສາທຸ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບ່າວລີກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຟ້າກໍຄືຄຶ້ມໆຢູ່ນະ ຢ້ານຝົນຊິຕົກອີກເນາະ ກໍຈະຮີບກັບໄປເຮືອນເນາະ. ກໍພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ສ່ວນວ່າຈະເປັນຄລິບໃດ ແລະຢູ່ໃສກໍຢ່າລືມຕິດຕາມກັນຄືເກົ່າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.